นะครับส่วนต่างประเทศเราก็ต้องมาดูอีกว่า
ครับ
เขาจะทำยังไงต่อไปใช่ไหมครับสหรัฐอเมริกาเนี่ยที่โอบาม่ามาพูดใช่ไหมครับกล่าวสุนทรพจน์แล้วก็โจมตี
อืม อืม ครับ
เผด็จการใช่ไหมฮะ
อืม
ไอ้ตรงนี้ก็ต้องมาดูว่ารัฐบาลของโอบาม่าเนี่ยจะ lip service หรือเปล่านะครับดีแต่พูดหรือเปล่าหรือว่า
อืม แล้วโอบามาก็ออกมาพูดอย่างที่ทราบนะอาจารย์ฮะก็คือถ้าแปลเป็นภาษาไทยนะครับก็คือคุณคุมขังฝ่ายต่อต้านได้แต่ขังความคิดเขาไม่ได้คุณควบคุมการเข้าถึงข้อมูลได้แต่คุณเปลี่ยนความเท็จให้เป็นความจริงไม่ได้นี่เป็นตอนหนึ่งนะครับแล้วก็อีกตอนหนึ่งก็บอกว่ารัฐบาลที่ปราบปรามคนที่เห็นต่างอย่างสงบไม่ได้แสดงความเข้มแข็งแต่กำลังแสดงความอ่อนแอและสุดท้ายแล้วรัฐบาลที่กลัวประชาชนของตัวเองก็จะพังทลายลงไป
ครับ
อาจารย์คิดว่านี่คือข้อความหรือ message ที่ทาง ที่บารักโอบามาต้องการที่จะสื่อถึง รัฐบาลไทยรัฐบาลทหารไทยโดยตรงไหมครับหรืออย่างไร
คือผมมองว่าเขากะจะว่าปูตินนะฮะ
ครับ
รัสเซียแล้วก็ อิหร่าน มากกว่านะครับอาจจะรวมไปถึงบาชาอาซาดของซีเรียด้วยนะครับ
อือฮึ อือฮึ
ส่วนถ้าไทยนี่ผมว่ามันคงเป็นผลพลอยได้นะครับถ้าผมเป็นพลเอกประยุทธ์นั่งอยู่ผมก็หน้าชาเหมือนกันนะครับคือไม่ได้เอ่ยชื่อแต่ก็พูดถึงพฤติกรรมพวกนี้ซึ่งอันนี้ก็จะเป็นโจทย์ใหญ่นะครับอย่างที่ผมพูดเมื่อกี้ว่า
อ๋อครับ อือฮึ ครับ
ทำอย่างไรเนี่ยจะ ให้ไม่ให้ดุลอำนาจมันเสีย จะ liberalize นะครับจะให้เสรีภาพมากคือให้เป็นไปตามความต้องการที่ของสหรัฐหรือว่าตามที่สัญญาไว้กับ UN หรืออันที่สองคือพรางตานะครับไอการสัญญาว่าจะมอบการเลือกตั้งแล้วก็มีรัฐธรรมนูญเนี่ยในปี ใช่ไหม2560เนี่ยมันก็จะเป็นวิธีการพรางอย่างหนึ่งนะครับว่าเอ๊ะเนี่ยเดี๋ยวเรากำลังเตรียมนะจะทำอย่างนั้นแต่ว่าช่วงนี้มันจะเป็นช่วงที่ยังไม่พร้อมดีก็จะมี สิ่งที่เขาเรียกว่าอะไรยังไม่สมบูรณ์บ้างนะครับแต่เรามี
ครับ
เป้าหมายที่กำลังดำเนินไปตรงนี้นะครับมันจะเป็นวิธีการพรางที่ดีนะฮะ ซึ่งก็ต้องดูว่าสหรัฐเนี่ยอย่างโอบามาเนี่ยเขา ดีแต่พูดอย่างนี้หรือเปล่า
อือฮึ
นะครับ คือมันก็จะมีการเขาเรียกว่า
ครับ
มาหัวกันนะครับเกียรติ
อืม
เสียภาษาอาจารย์ชันวิทย์อะฮะ
ครับ
ว่าอเมริกาเนี่ยเขาจะแสดงท่าทีอย่างไรกับไทยว่าไทยเนี่ยได้ละเมิด สิทธิมนุษยชนน้อยลงตามที่สัญญาไว้หรือเปล่า
อือฮึ ครับ
นะครับหรือว่าไม่ยอมหรือยังไงนะฮะมันก็ต้องดูในอนาคตต่อไป
อือฮึ
ครับ
ครับ ในส่วนของคนไทยฮะอาจารย์ก็มีคนไทยที่ ทั้งที่สนับสนุนนะครับและก็ต่อต้านพลเอกประยุทธ์นะครับโดยเฉพาะคนไทยที่อาศัยอยู่ในอเมริกานะครับอาจารย์คิดอย่างไรกับคนไทยในอเมริกากลุ่มหนึ่งที่ให้การสนับสนุนแล้วก็มาให้กำลังใจพลเอกประยุทธ์ที่ UN ครับ
คนที่ไปอยู่อเมริกาเนี่ยเขาก็ อาจจะไม่ได้ซึมซับเอาค่านิยมแบบอเมริกัน รูปประชาธิปไตยอะไรเข้ามาเท่าไหร่นะครับดีไม่ดีเนี่ยเขายิ่ง anti อเมริกามากขึ้นเพราะว่าเขาได้มาเห็นสภาพสังคมอเมริกันที่แท้จริงนะครับ
ครับ
ก็เลยบอกว่าบางทีเขาอาจจะมองตาม ความเป็นจริงที่เขาอยู่ในอเมริกานะครับแต่ผมมองว่า
อือฮึ
สภาพเป็นอย่างนั้นก็จริงนะครับแต่เราควรจะมองไปที่เรื่องอุดมคติ ดีกว่านะครับ
ครับ
ต่อให้รัฐบาลอเมริกาล่วงละเมิดสิทธิมนุษยชนหรือว่าในสังคมก็ไม่ได้เป็นประชาธิปไตยจริงๆเนี่ยผมมองว่าอุดมคติของอเมริกาเนี่ยเป็นสิ่งที่เราน่าจะ เอามาใช้ปรับใช้กับประเทศเรานะครับโดยไม่ต้องคำนึงถึง
อือฮึ
<laughs> พฤติกรรมของ คนที่เป็นต้นแบบเท่าไหร่
อืมครับครับ
นะครับ หลายๆอย่างถ้าเราลองศึกษาดูให้ดีเรื่องอุดมการณ์เรื่องการเมืองอเมริกาเป็นเรื่องที่ดีครับถึงแม้ว่าอาจจะมีบางอันที่มันมีข้อบกพร่องเช่นว่านักรัฐศาสตร์ก็บอกว่าเน้นเรื่อง check and balance เน้นเรื่องการถ่วงดุลอำนาจมากเกินไปเนี่ยนะฮะแต่เราก็น่าจะเอามาใช้กับเมืองไทยในด้านที่ดีนะครับแต่ไม่ใช่ว่าเอามาประยุกต์ใช้แบบอย่างที่อำมาตย์ชอบอ้างนะครับ
อืม อืมครับ
ไทยต้องเป็นประชาธิปไตยแบบไทยก็แอบเอาเผด็จการเข้าไปอย่างนี้ไม่ใช่นะครับ
ครับ
ทุกประเทศเวลาประชาธิปไตยเข้ามาเนี่ยมันก็ต้องมีการปรับให้มันไม่ห่างจากต้นแบบมากนะ
อือฮึ ครับ
ครับคิดว่าเป็นอย่างนั้นนะ
แล้ว ในส่วนของประชาชนคนไทยในอเมริกาที่ออกมาต่อต้านล่ะครับคิดอย่างไร
ก็ ผมก็ส่งใจเชียร์ให้นะครับแล้วรู้สึกว่าก็
ครับ
ครับผมอยู่อเมริกาคงจะร่วมด้วยครับอย่างน้อยเขาก็ เป็นคนไทย ที่ตระหนักถึงเรื่องสิทธิเสรีภาพครับเป็นห่วงถึงประเทศชาติตัวเองถึงแม้ว่าจะ
อืม
อยู่ห่างออกไป นะผมก็เป็นกำลังใจให้แล้วก็สนับสนุนนะครับเขาก็อาจจะมองแบบผมก็ได้นะครับบอกว่า
ครับ
ด้านอุดมคติเรื่อง สิ่งที่มันควรจะเป็นไปมากกว่าเรื่องนโยบายของรัฐบาลอเมริกันที่มันมีปัญหาเยอะ
อือฮึ อืม
นะครับ
อืมครับ